สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกๆท่านครับ คลิปนี้ก็จะเอาเลขวิ่งตัวเดียวครับ มาฝากทุกๆท่านอีกงวดหนึ่ง สำหรับเลขรัฐบาลไทยเราครับ งวดประจำวันที่สอง มกราครับปีหกแปด สูตรนี้เข้ามาแล้ว ห้างวดครับ สำหรับสูตรเลขวิ่งตัวเดียว มาได้ทั้งบนทั้งล่างครับ งวดที่แล้วก็ได้หก ก็เลขก็ออกไปที่หกสาม งวดที่แล้วนี่หลายสูตรครับตรงที่เลขหกหมด เดี๋ยวมาคำนวณให้เลยครับสำหรับสูตรนี้ ก็ จะเตือนท่านไว้อย่างหนึ่งว่าเลข บางครั้งมันก็มีเข้ามีหลุดนะครับ ก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยครับ สูตรนี้ผมก็จะมาบอกว่าจะเอาเลขตัวไหนมาบวก กันแล้วก็มาคำนวณเดินหน้า ให้ท่านใช้เลขนี่ครับสองตัวบนกับสองตัวล่างนะครับ งวดที่ผ่านมาผมก็ใช้นี่ครับสี่สามก็เจ็ด หกหนึ่งก็เจ็ดก็ เท่ากับว่าได้เจ็ดเจ็ดเราก็เอาเจ็ดเดินหน้าไปอย่างนี้ครับ นี่ครับ แต่ว่าเจ็ดเจ็ดเนี่ย เราจะนับถอยหลัง นี่ครับ เป็นการนับถอยหลังครับ อันนี้ก็สามสองหนึ่งศูนย์เก้าแปดนี่ครับเป็นการเอาเลข สองตัวบวกกัน นี่ครับทั้งบนทั้งล่างเนี่ยแล้วเราก็มาตั้งแบบนี้ ทีนี้เราก็นับ ถอยหลังครับแต่ว่าเดินหน้าไปอย่างนี้แหละแต่ว่าเป็นการนับถอยหลังตัวเลขแต่ว่าเดินหน้าไปอย่างนี้ งวดที่ผ่านมาเลขออกอะไรครับ หกสามกับสองหนึ่งเท่ากับว่างวดนี้จะได้ ได้เก้ากับสาม เก้ากับสาม เราก็เดินหน้าลดแต้มลงไปครับ สามสองหนึ่งศูนย์ เก้าแล้วก็ แปด แล้วก็ตีเส้นแบบนี้ครับ ทีนี้เราก็รวม เลขแบบนี้ นี่ครับ จากที่เราตีเส้นเนี่ยท่านก็เอาตรงนี้บวกกันครับจะได้เลขอยู่สาม สาม ตัวเลข อันนี้ก็จะได้ได้หนึ่ง สามบวกแปดจะได้หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สามครับนี่ครับสามแปด หนึ่งหกแล้วก็เก้าสาม เก้าสี่ สามแปดก็ได้หนึ่ง หนึ่งหกก็ได้เจ็ด เก้าสี่ก็ได้สามก็เท่ากับว่า เราจะได้หนึ่ง เจ็ดสามมาตั้งแบบนี้ครับ ทีนี้ก็บวกกันลงมาครับ ได้แปดครับงวดนี้ งวดนี้สูตรนี้ได้เลขแปดครับ ก็งวดประจำวันที่สอง สองทับหนึ่ง ทับ หกแปด นี่ครับ ได้เลขแปดครับงวดนี้ เดี๋ยวเรามาดูว่า ข้างบนกับข้างล่างมีเลขแปดไหม สำหรับสูตร ปักหมุดรัฐบาล อย่างงวดที่แล้วสูตรปักหมุด ข้างบนให้แปดหก ข้างล่างให้สี่หก หกมา และตรงนี้ก็มีหก งวดนี้ ข้างบนมีสี่กับสอง ข้างล่างมีศูนย์กับสอง ตรงนี้มีแปด ถ้าแปดนี่ในในเลขหกตัวนี่มีเลขแปดอยู่ครับ งวดที่แล้ว ในเลขหกตัวนี่มีเลขหกอยู่ นี่ครับ งวดนี้มีเลขแปด ฉะนั้นงวดนี้แปดต้องมาบนกับล่างครับ ต้องมาตัวหนึ่ง แปดไม่บนก็ล่างครับงวดนี้ แล้วสูตร นี่ครับ เลขเด่นสี่ตัว นี่ครับ เด่นสี่สูตร ชนเด่นครับ สำหรับสูตรนี้ ข้างบนให้สองกับศูนย์รองแปดกับสี่ งวดที่ผ่านมา ให้แปดหกสี่ ก็เลขก็เข้าไปที่หก หกสามแต่ว่าไอ้นี่มันอยู่ได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับเพราะว่า บางครั้งมันก็มาเนี่ยครับ มาข้างล่าง นี่ครับ อันนี้ก็มามาข้างล่างอันนี้มาบน อย่างงวดที่ผ่านมาก็ หกมาบน งวดนี้ได้แปด ส่วนสูตรนี้ เด่นสองกับศูนย์ รองแปดกับสี่หลังๆมาเลขรองนี่ เข้าดีครับ งวดที่ผ่านมาเลขรองนี่ เข้าไปที่สองหนึ่ง อันนี้เข้าไปที่หกหนึ่ง งวดนี้เลขรองมีแปดกับสี่ ไม่แน่ครับแปดอาจจะมาข้างล่างครับ อาจจะอยู่หลักหน่วยก็ได้ แต่ข้างบนน่ะ มีสองกับศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ เพราะว่าเลขเด่นนี้จะมาอยู่ข้างบนตลอด สองตัวนี้ เลขรองมักจะมาอยู่ข้างล่างครับ ก็คลิปนี้ก็เอาเลขเด่นตัวเดียวมาฝากทุกท่านแค่นี้ครับ ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับ ขอให้ทุกท่านมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงครับอย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจนครับขอบคุณครับ